เรื่องของบันได เฮ้ยบันไดนี้มี ทางลับของเรานี่ฮ่าฮ่าฮ่า อ่าทางลับ เนี่ย ดูนะมาดูเดินนี้ ฮ่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวทำงานก่อนดีกว่า การแกล้งนั้นอย่าให้เขาเห็นว่าเรา ใช้อย่างนี้แล้วก็ ทำเหมือนกันจะรีบไป เสียงอะไรอ่ะ อะไร เสียงอะไรทำงานแล้ว อืมบันไดของเรามา เปิดหน่อยเออเอา ว้ายบันไดหลุดเออ บันไดหลุดได้ยังไงเนี่ยใครทำ อยากให้รู้นะใครทำเฮ้ยบันไดพัง เฮ้ยใครทำนี่พังหมดเลย เฮ้ยพังหมดเลย โอ้ยตายแน่